สวัสดีครับ ชื่ออดิศรมหาวัฒน์นะครับ อยู่แผนกต้อนรับโรงพยาบาลเปาโลนะครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์หาทุนนะครับ เพื่อนำไปสร้างโรงเรียน ก็คือชื่อโครงการ One Love Change One Life นะครับ หรือว่าโครงการชื่อเป็นภาษาไทยก็คือว่าโครงการหนึ่งน้ำใจเพื่อหนึ่งชีวิตใหม่นะครับ ในส่วนของโครงการหนึ่งน้ำใจเพื่อหนึ่งชีวิตใหม่นะครับ ก็คือเราจะรณรงค์ขายของนะครับ หรือว่าเป็นรายการสอยดาวนะครับ เราคิดราคา 20 บาทต่อการสอยดาว 1 ดวงนะครับ เราจะทำทุกเดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 4 ครั้งนะครับ เพื่อหาทุนไปสร้างโรงเรียนตามถิ่นทุรกันดารนะครับแต่น้องที่ด้อยโอกาสทางการศึกษานะครับ ซึ่งเราทำจัดมาแล้วปีนี้เป็นปีที่ 5 นะครับ ปีแรกเราจะไปสร้างที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ปีที่ 2 เราจะไปสร้างที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ในส่วนของปีที่ 3 ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และในส่วนของปีที่ 4 ปีที่ผ่านมานะครับ เราไปสร้างที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนะครับ ซึ่งปลายปีนี้นะครับในวันที่ 10 วันที่ 5 ธันวานะครับ ในวันพ่อนะครับ เราจะไปสร้างที่อำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ 5 ที่เราไปสร้างนะครับ ในส่วนของ สินค้าที่เรานำมาจับฉลากนะครับ ก็เราจะไปซื้อมาบ้างหรือว่ารอรับของบริจาคจากผู้มีใจบุญที่จะมาร่วมสมทบทุนที่จะมาสร้างนะครับก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่เราไปซื้อมาจากตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินสอหรือว่าเป็นกระเป๋าเป็นหมวก เป็นแก้วน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าต่างๆนะครับ ในส่วนของ กิจกรรม One Love ไม่นอกเหนือจากที่เราทำสอยดาวนะครับ เราก็จะมีขายของมือสองหรือเรียกว่าตลาดนัดของมือสองนะครับ เราจะทำเดือนละครั้ง เราจะทำด้านหน้าของทางโรงพยาบาลนะครับ ก็คือจะรับบริจาคเสื้อผ้าของมือสองจากแพทย์พยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกันบริจาคนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างโรงเรียนนะครับ รวมทั้ง เราได้จัดทำเสื้อยืดนะครับ ในราคา 299 บาท ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการ ร่วมสร้างโรงเรียนนะครับ กิจกรรมทุกกิจกรรมที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นจับฉลากสอยดาวนะครับ หรือว่าขายของมือสองหรือว่าจะขายเสื้อนะครับ หรือว่าจะขายลูกชิ้น อะไรที่เป็นรายได้ที่เราสามารถนำเงินไปสร้างโรงเรียนให้น้องได้ เราก็จะทำนะครับ แล้วก็รอรับของบริจาคจากผู้มีใจบุญที่จะมาร่วมสมทบ ทุน